วิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่ สาม ที่ผมทำเกี่ยวกับ Lies of P นะครับ ก็พูดได้ว่าครบปีพอดี สุดท้ายเราก็ได้ลองเล่น demo ของเกมนี้จนได้ ซึ่งท้ายสรุปแบบไม่เอาเนื้อเรื่องนับเฉพาะ gameplay ล้วนๆ ก็คือ ถ้าเอาชื่อเกมออกไป Lies of P สามารถแปะป้ายใหม่ว่าเป็น Dark Souls หรือว่า Bloodborne ภาค Spin-off เลยก็ยังได้ครับ แต่ต้องย้ำนะครับว่านี่ไม่ใช่คำตินะ แต่มันคือคำชมจากผม เพราะถ้านับกันจริงๆ เกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Dark Souls นั้นมีค่อนข้างเยอะ ดีบ้างไม่ดีบ้างทว่า Lies of P สามารถรักษามาตรฐานคุณภาพของเกมออกมาได้ดี และยังต่อยอดใส่เอกลักษณ์ใส่ลายเซ็นบางอย่างของตัวเองเพิ่มเข้าไปได้อย่างลงตัว วิดีโอนี้ The Moof ก็เลยเอาข้อมูลประสบการณ์การเล่นเกมเวอร์ชัน demo มาเล่าให้ฟังนะครับว่าผมคิดเห็นยังไงกับเกมนี้บ้าง เชิญคุณผู้ชมรับชมกันได้เลยครับ เรื่องราวของเกมนั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Pinocchio วรรณกรรมเยาวชนที่เป็นผลงานของนักประพันธ์ชาวอิตาเลียนอย่างคาร์โล คอลโลดิ Lies of P ปรับแต่งเรื่องราวให้อยู่ในธีม Dark Fantasy ครับ เมื่อเกิดสถานการณ์อันตรายขึ้นในเมืองคราส location หลักของเกมเกมนี้ พินอคคิโอตื่นขึ้นครั้งแรกด้วยพลังบางอย่างจากหญิงสาวปริศนานามว่าโซเฟีย เธอส่งผีเสื้อเวทมนต์ออกตามหาพระเอกเพื่อปลุกเขาให้ตื่น จากนั้นเราจะพบว่าสถานที่ที่เป็นจุดตั้งต้นของเกมก็คือสถานีรถไฟแห่งเมืองคราส พินอคคิโอจะมีเจมินี่จิ้งหรีดที่ถูกเก็บไว้ในตะเกียง Monad Lamp กับเสียงของโซเฟียที่คอยเป็นผู้ให้คำแนะนำในระหว่างการเดินทาง เธอบอกให้เราไปยัง Hotel Krat เพื่อพบกับเธอครับ โดยระหว่างทางเราจะพบว่าประชาชนของเมืองนั้นถูกกวาดล้างจากหุ่นยนต์ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นผู้รับใช้มนุษย์ เกมจะเรียกหุ่นเหล่านี้ว่า Puppet และเรียกสถานการณ์ที่หุ่นยนต์กลายสภาพเป็นจักรกลสังหารว่า Puppet Frenzy ที่เกิดจากโรคภัยที่มีชื่อว่า Petrification Disease ที่มาที่ไปของเหตุการณ์โศกนาฏกรรมของเมืองนั้นยังไม่เป็นที่แน่ชัด ไม่มีใครรู้สาเหตุ อีกทั้งการสำรวจเข้าไปในเมืองก็ยิ่งทำให้เราค้นพบข้อมูลที่ชวนให้อยากติดตามต่อนะครับ อาทิเช่น Stargazer สิ่งประดิษฐ์สุดล้ำที่เหล่า Stalker เคยใช้เมื่อครั้งอดีต ไอเทมชิ้นนี้มีคุณสมบัติในการวาร์ปผู้ใช้งานไปยังสถานที่ต่างๆภายในเมือง ทว่ามันก็เกิดคำถามกับผู้เล่นนะครับว่าเหล่า Stalker ที่ว่านั้นเป็นใคร และตอนนี้พวกเขาหายตัวไปที่ไหน พลังงาน Ergo ที่เป็นขุมพลังงานให้กับ Puppet และยังถูกใช้เป็นสกุลเงินของที่นี่ด้วย กลุ่ม Madman ที่พยายามจะค้นหาความจริงของเรื่องทั้งหมด หรือการค้นพบเศษชิ้นส่วนของดวงดาวที่ทำให้เราสามารถ summon คนอื่นมาช่วยต่อสู้ แม้ว่าส่วนหนึ่งจะเป็นองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับ gameplay แต่สำหรับผมมันก็ยังชวนให้เราอยากรู้ว่าทีมเขียนบทเขาจะแต่งเติมเนื้อเรื่องมาอธิบายผู้เล่นได้ยังไงบ้าง ปลายทางของพินอคคิโอในช่วงต้นคือการไปเจอกับโซเฟีย กระทั่งไม่ได้พบกับเธอ เธอจะบอกว่าเธอรู้ว่าเราคงมีคำถามอีกมากมาย แต่ว่าตอนนี้ผู้ที่จะให้คำตอบกับเราได้ดีที่สุดก็คือเจฟเพตโตที่หายตัวไป และแน่นอนว่าพ่อที่สร้างพินอคคิโอขึ้นมาคือคนที่เราจะต้องออกตามหากันต่อไปครับ และนี่ก็คือจุดตั้งต้นเรื่องราวของ Lies of P อีกหัวข้อเกี่ยวกับประเด็นเนื้อเรื่องก็คือตัวเลือกระหว่างโกหกและการพูดความจริง ตัวเกมนำเสนอออกมาได้น่าสนใจทีเดียวครับ เพราะการโกหกจะไม่ได้ขาวหรือว่าดำชัดเจนเหมือนในวรรณกรรม ผมยกตัวอย่างเช่นนะตอนที่เข้าไปในโรงแรมโซเฟียจะบอกกับเราว่า ระบบรักษาความปลอดภัยนั้นไม่อนุญาตให้ Puppet ผ่านไปได้ ฉะนั้นเธอจึงขอให้เราโกหกว่าเป็นมนุษย์เพื่อข้ามผ่านประตู หรือว่าจะเป็นภารกิจเสริมที่พินอคกิโอจะได้เจอผู้หญิงคนหนึ่งเธอขอให้เราช่วยตามหาลูกของเธอครับทว่าเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุเรากลับเจอแค่ตุ๊กตาที่เป็นของเล่นของลูก ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าเด็กสาวคนนั้นน่าจะถูกหุ่นยนต์สังหารไปแล้ว ณ ตอนที่เราเอาตุ๊กตากลับไปให้เกมก็จะมีตัวเลือกขึ้นมานะครับว่าจะยอมโกหก หรือพูดความจริงว่านี่ไม่ใช่ลูกสาว แต่ว่าเป็นแค่ตุ๊กตา ซึ่งผมก็เลือกโกหกด้วยการบอกว่าลูกสาวของเธอเป็นเด็กน่ารัก อย่างน้อยก็เพื่อทำให้ผู้หญิงคนนี้ยังยิ้มได้และกลับมามีความสุขอีกครั้ง ฉะนั้นการเลือกพูดความจริงหรือว่าเลือกที่จะโกหกของเกมนี้น่าจะมีความซับซ้อนและก็มีประเด็น dilemma ในระดับหนึ่งนั่นเอง
We're going to be happy now.
Lies of P เป็นเกม Action อาร์ พี จี ที่แบ่ง location ออกเป็นโซนนะครับ แต่ละโซนจะวิ่งเชื่อมต่อไปมาหากันได้ครับ ยกเว้นเฉพาะพื้นที่ Hotel Krat ที่จะเหมือนแยกออกไป แล้วก็จะมี loading screen คั่นนิดนึง Lies of P จะวางคอนเซปต์ของเกม Progression ไว้เหมือนกับ Bloodborne และ Dark Souls เลย คือ No Map No Guide ผู้เล่นจึงต้องวิ่งสำรวจด้วยตัวเองครับ แผนที่จะมีซอกซอย มีชั้นบนชั้นล่าง ขึ้นลงบันได เส้นทางลับ และการปลดล็อกเส้นทางลัดที่จำเป็นต้องทำอยู่เสมอ เพื่อให้เราสามารถกลับไปยังจุด checkpoint ได้ง่ายและก็รวดเร็วขึ้น คือต้องบอกว่า map มันมีความซับซ้อนเลยครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะหลงไหม ผมบอกเลยว่าหลงแน่ๆ แต่ขนาดของโซนจะไม่ได้กว้างมากนะครับ ฉะนั้นสุดท้ายต่อให้หลง เราก็จะคลำทางไปจนถึงพิกัดเป้าหมายจนได้แน่นอน ซึ่งปลายทางของโซนก็มักจะเป็นพื้นที่ที่มีบอสรออยู่ เกม Progression ก็เลยเป็นการเปิด map หาทางลัด ปราบบอส เปิดจุด checkpoint จุดต่อไป สู้ไม่ไหวก็ไปฟาร์มของฟาร์มเลเวล ซึ่งที่พูดมาก็คือคอนเซปต์ gameplay ของ Bloodborne และ Dark Souls ครับ ทีนี้จุดที่เป็นข้อแตกต่างของ Lies of P จริงๆ ก็คือรายละเอียดของการต่อสู้ ข้อแรกเลยก็คือระบบป้องกันและ Health Point Lies of P นั้นเปิดโอกาสให้ผู้เล่นสามารถรับมือการโจมตีศัตรูได้ทั้งการหลบหลีกและการกดป้องกันทว่าการป้องกันแบบกดค้างจะทำให้เลือดลดลงตามไปด้วยเมื่อเรารับการโจมตีจากศัตรู ให้คุณผู้ชมสังเกตว่ามันจะลดแบบจางๆก่อนครับ จากนั้นแถบสีแดงเข้มจะค่อยๆ ลดตามมาทีหลัง ซึ่งตรงนี้จะเป็น mechanic ที่เกมต้องการให้เราโจมตีศัตรูกลับ ถ้าผู้เล่นโจมตีได้ถึงจำนวนครั้งที่กำหนดในเวลาที่ไม่ได้ทิ้งห่างเกินไป เลือดสีจางก็จะกลับไปเต็มเข้มที่จุดเดิม ฉะนั้นมันก็เลยเป็นการบีบให้ผู้เล่นไม่สามารถป้องกันได้ตลอดนะครับ ถ้าจะกดบล็อกก็ต้องหาทางสวนเพื่อฟื้นเลือด อย่างไรก็ตามเงื่อนไขนี้จะหมดไปถ้าเราสามารถกด Perfect Guard ที่เป็นการบล็อกในวินาทีที่ศัตรูกำลังจะโจมตี เลือดสีจางจะไม่ลดนะครับ แต่ก็จะสุ่มเสี่ยงต่อการโดนทำ damage แบบเต็มๆได้เช่นกัน ถ้าเรากดได้ไม่พอดีครับ ระบบยกดาบขึ้นมาป้องกันของเกมนี้จึงเป็นทั้งตัวเลือกในการเล่น และก็เป็นสิ่งที่วัดความเชี่ยวชาญของผู้เล่นในการฝึกต่อสู้บอสแต่ละตัว ถ้าคุณผู้ชมเลือกเล่นแบบ Perfect Guard การกะจังหวะจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆในการเอาชนะบอส Perfect Guard ยังเป็นทักษะเดียวที่สามารถป้องกัน Fury Attack ของศัตรูนะครับ สังเกตได้จากออร่าสีแดง เมื่อไหร่ก็ตามที่ศัตรูโตเป็นสีแดงแบบนี้ ถ้าเราอยู่ในระยะการโจมตี การกดป้องกันค้างไว้หรือว่าการกด dash จะไม่สามารถหลบหลีกการโจมตีได้นะครับ ผู้เล่นจะต้องกด Perfect Guard เท่านั้น หรือถ้ามีเวลามากพอ จะเลือกวิ่งเพื่อทิ้งระยะห่างออกไปเลยก็ได้ ข้อที่ สอง Fable Art หรือว่าสกิลเฉพาะตัวของใบมีดและด้ามจับ อาวุธของ Lies of P แบ่งออกเป็นส่วนของ Blade และ Handle ครับ สกิลก็จะแบ่งตามไปด้วย Blade Fable Art จะใช้การกด Y ส่วน Handle Fable Art จะใช้การกดป้องกันแล้วตามด้วย Y บน Xbox Controller Fable Art จะเป็นทักษะพิเศษที่เป็นทั้งการเสริมพลังการโจมตี หรือว่าเป็นสกิล Attack ที่สร้างความรุนแรงกว่าการโจมตีธรรมดาครับ Fable Art จะใช้ Fable Slot ที่เป็นเกจสีน้ำเงินเพื่อเรียกใช้แต่ละครั้ง ซึ่ง Fable Slot ก็จะค่อยๆเติมจากการโจมตีศัตรูสะสมไปเรื่อยๆ Fable Art ก็เลยคล้ายๆกับ Ultimate Skill ที่เอาไว้ให้เราใช้ในช่วงเวลาสำคัญนั่นเอง ข้อที่ สาม ระบบอาวุธ อย่างที่บอกไปใน Fable Art นะครับว่าอาวุธของเกมนี้แบ่งออกเป็น สอง ส่วน ความพิเศษก็คือนอกจากจะอัปเกรดเพิ่มเสริมพลังได้แล้ว ผู้เล่นยังสามารถแยกส่วนและสลับใบมีดและด้ามจับได้ด้วย ส่งผลทำให้อาวุธแต่ละชิ้นนั้นมีความยืดหยุ่นไม่ตายตัว และปรับให้เข้ากับสไตล์การเล่นของผู้เล่นแต่ละคนได้มากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นเราสามารถเปลี่ยนด้ามจับให้ Electric Coil เพื่อเพิ่มความเร็วในการโจมตี โดยแลกกับระยะทำการที่สั้นลง หรือเปลี่ยนใบมีดของ Great Sword มาจับคู่กับด้ามจับดาบที่ยาวขึ้น ก็จะทำให้ระยะการโจมตีกว้างขึ้นไปอีก อะไรทำนองนี้ครับ ข้อที่ สี่ Legion Arm เป็นหุ่นยนต์ทั้งทีก็ต้องมีลูกเล่นเยอะหน่อยนะครับ Legion Arm ก็คือหนึ่งในออปชันตัวช่วยในการต่อสู้ที่เข้ากับบริบทของเนื้อเรื่องมากๆ Legion Arm นั้นสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ทั้งสำหรับโจมตี ยิง Grappling Hook เพื่อลากศัตรูเข้ามา หรือว่า Fulminus แขนกลปลดปล่อยกระแสไฟฟ้า ที่เราจะได้หลังจากปราบบอสตัวสุดท้ายของ demo ครับ ข้อที่ ห้า Groggy หรือว่าสภาวะมึนงง จริงๆ มันก็คือการโจมตีจนศัตรูติดสถานะ Stagger ครับ สังเกตได้จากแถบเลือดที่มีสีขาวขึ้นมาครอบเอาไว้ เปิดโอกาสให้เราใช้ Fatal Attack เพื่อทำ damage แบบรุนแรงได้นะครับ จุดที่แตกต่างก็คือสถานะ Groggy จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราโจมตีด้วย Charge Attack ตอนที่เกจสีขาวขึ้นมาเท่านั้นครับ ซึ่งจะต่างจากเกมอื่นๆที่ศัตรูจะติดสถานะมึนงงโดยอัตโนมัติ ความท้าทายก็คือในช่วงที่ศัตรูขึ้นแถบสีขาว พวกมันจะยังเคลื่อนไหวและโจมตีใส่เราได้ตามปกติ Charge Attack ที่ต้องใช้เวลาในการง้างจึงต้องกะจังหวะและระยะให้พอดีนั่นเอง รายละเอียด gameplay ที่เป็นจุดเด่นของ Lies of P ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน mechanic พื้นฐานการเล่นอื่นๆ ก็จะคล้ายกับเกม Souls-like ทั่วๆไป เช่น ระบบ Stamina ที่เป็นตัวตีกรอบการออก action ระบบ Drop Dead Ergo เมื่อเราตาย บนเงื่อนไขว่าถ้าเราโดนโจมตีหรือว่าตายอีกครั้ง ปริมาณของ Ergo ก็จะลดลง ระบบ stat ตัวละครที่ผู้เล่นจะต้องอัพเอง Pulse Cell ที่ใช้เติมเลือดได้แบบจำกัดจำนวนครั้งที่ใช้ทว่าจุดที่พิเศษของเกมนี้ก็คือเมื่อใช้ Pulse Cell จนหมด Pulse Cell อันสุดท้ายจะสามารถ recharge ได้หนึ่งอันจากการโจมตีศัตรูสะสมไปเรื่อยๆจนเต็ม ระบบ Glider ที่ใช้ซ่อมแซมอาวุธเมื่อใช้งานเป็นนานๆ ตัวเลือกในการโจมตี Backstab ที่เกมเรียกว่า Rear Fatal Attack ซึ่งเราสามารถแทงข้างหลังบอสที่เป็นมนุษย์ได้ด้วย ระบบ Equipment ที่เน้นแหวนและเครื่องประดับ ส่วนเสื้อผ้าจะเป็น skin เพื่อความสวยงาม และก็ไม่เอามาคำนวณน้ำหนักครับ เออ น้ำหนักมีผลต่อการเคลื่อนไหวด้วยนะ ฉะนั้นจะเล่นสายพลิ้วไหวก็ต้องคำนวณเครื่องสวมใส่เอาไว้ด้วยนะครับ หรือว่าระบบ Spectre ที่เป็นการ summon เอ ไอ ออกมาช่วยต่อสู้อีกหนึ่งคน โดยการใช้ไอเทมที่เรียกว่า Star Fragment ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ทำให้เราสู้กับบอสได้ง่ายขึ้น แต่ว่าจุด summon จะมีให้สำหรับบอสบางตัวเท่านั้นครับ เอาล่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้ ซึ่งยังไงก็ต้องย้ำอีกทีนะครับว่าตัวเกมยังเป็น demo ของจริงจะสนุกเหมือนในเกมทดลองหรือเปล่าก็ต้องรอเล่นกันอีกทีครับ อีกทั้งผมมองว่าการปล่อย demo มาให้ลองเล่นเป็นเรื่องที่ดีเสมอสำหรับเกมเมอร์นะ ข้อแรกก็คือสำหรับชาว พี ซี ก็จะได้ทดลองว่าคอมของตัวเองเล่นไหวไหม และข้อที่สอง Lies of P นั้นเปิดคอนเทนต์ให้ได้เล่นค่อนข้างเยอะประมาณหนึ่งสำหรับผมผมมองว่ามันมากพอที่เราสามารถตัดสินได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับว่าเกมนี้เหมาะกับตัวเองหรือเปล่า ซึ่งส่วนตัวผมชอบนะ มันทำให้เราคิดถึง Souls-like ต้นตำรับที่เน้นสู้บอสเสพเนื้อเรื่อง Impact ของฉากสู้ก็ทำได้ดี บอสก็ท้าทาย เรื่องราวก็น่าสนใจ และก็เป็น adaptation จากการ์ตูนในวัยเด็กของทุกคน Lies of P สามารถเข้าไปโหลด demo ได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะครับ เกมจริงจะวางจำหน่ายในวันที่ สิบเก้า กันยายน ซึ่งจะลงให้กับทั้ง PlayStation สี่ PlayStation ห้า Xbox One Xbox Series และก็ พี ซี ส่วนอีกครึ่งหลังของวิดีโอนี้ก็จะเป็นฉากสู้บอสทั้ง สาม ตัวโดยผมเองครับ และสำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยว Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ ครบเครื่องเรื่อง ไอ ที ก็ต้อง Advice นะครับ เพราะทางร้านมีบริการทั้งจำหน่ายสินค้า ไอ ที ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็น พี ซี แล็ปท็อป Gaming Gear และก็อื่นๆอีกมากมาย สามารถสั่งซื้อได้ทางหน้าร้านทั่วประเทศไทยและสปปลาว หรือว่าจะสั่งซื้อแบบออนไลน์ผ่าน advice dot co dot th ก็ได้เช่นกัน ซึ่งถ้าซื้อออนไลน์คุณผู้ชมสามารถใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ แสงสีฟ้าจากจอมอนิเตอร์และสมาร์ทโฟนเป็นสาเหตุทำให้สายตาเมื่อยล้าได้ง่ายถ้าเราใช้งานเป็นเวลานานๆ ฉะนั้นก็อย่าลืมตัวช่วยลดแสงสีฟ้าอย่างแว่น Ophtus นะครับ ตัวแว่นมีโครงสร้างที่ทำจากวัสดุที่แข็งแรงทนทาน พับได้หล่นได้ไม่หัก และแว่นรุ่นล่าสุดนั้นผลิตโดยเทคโนโลยี laser cut ทำให้ตัวแว่นสวยคม detail เป๊ะเวอร์ กับกรอบแว่นที่ไม่ต้องใช้น็อตอีกต่อไป คุณผู้ชมที่สนใจก็ติดต่อไปที่แฟนเพจของ Ophtus ได้เลย ใช้โค้ด The Moof มีส่วนลด หนึ่งร้อย บาทด้วยนะครับ
Die! I'll kill you both, then string you up on the bridge!